สวัสดีค่ะทุกคนนะคะครูแอมมี่นะคะแล้ววันนี้ก็อยู่กับครูเหมียวนะคะครูเหมียวนี่เป็นคนที่สอบใบประกอบวิชาชีพครูใช่ไหมแล้วผ่านใช่ไหมโดยใช้เนื้อหาในคลาสของครูแอมมี่
ค่ะ
<laughs> ซึ่งมันเป็นการสอบครูผู้ช่วยแนะนำหน่อยค่ะตอนนี้ครูเหมียวเป็นเหมือนกับว่าสอบ ใบประกอบเนี่ยมากี่รอบแล้วอืม
สอบรอบเดียวค่ะคุณมี่แล้วก็ผ่านเลย
โอ้ผ่านเลยเดี๋ยวนะ
ค่ะ
ตอนแรกอ่ะครูเหมียวอ่ะคือรู้จักของครูแอมมี่อ่ะตอนแรกคือมาเพื่อจะเตรียมสอบครูผู้ช่วยถูกไหม
ใช่ค่ะใช่
สอบราชการครูซึ่งมันต้องสอบใบประกอบผ่าน แต่ตอนนั้นใบประกอบยังไม่ผ่าน
ใช่
<laughs> แล้วมันเกิดอะไรขึ้นตอนที่สอบวิชาภาษาไทยเอออยากให้เล่าให้ฟัง
คือเหมือนตอนแรกอะค่ะเหมียวกะว่าจะเทียบโอนวิชาภาษาไทยกับมจุฬาค่ะเขาจะมีเทียบโอนแล้วก็จะมีเกณฑ์อยู่ซึ่งเกณฑ์ก็จะสูงสูงมากอยู่เหมือนกันนะคะ
อือหือ
ก็ รอบแรกยังไม่ได้ติวของครูเอมมี่ก็คือได้คะแนนน้อยมาก40กว่าเองค่ะเต็มร้อยอะ
อืม
แล้วพอติวของครูแอมมี่ไปอะหนึ่งแค่หนึ่งไลฟ์หนึ่งไลฟ์เอง แล้วก็ได้เวลาสอบเลยคราวนี้ก็สอบเลยค่ะ
อืมอืม อืม
ก็ได้เกือบผ่านนะคะ
อืม
เกือบผ่านเกือบผ่านก็คือเขาจะใช้เกณฑ์สูงหน่อยเราได้ประมาณ58
อืม
ต้องผ่าน60ใช่ค่ะก็ขาดไปแค่นิดเดียวค่ะ แล้วก็เลยเนี่ยติวติวติวต่อต่อมาเลยค่ะติวภาษาไทยต่อจนจบปุ๊บแล้วเขาก็
ไปสอบใหม่
มีการเปิดสอบใช่ค่ะเปิดสอบใบประกอบปุ๊บเดี๋ยวก็เลยกะว่าลุยเลยลุยแค่ใบประกอบเลย
อืม อืม
ก็ลองไปสอบค่ะก็ใช้เทคนิคเต็มที่เลยผ่านผ่านค่ะ
โอ้ ยยินดีด้วยค่ะสุดยอดมากเลยอะไรเงี้ยอ๋อพอภาษาไทยผ่านเอออะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้เราอะสอบใบประกอบวิชาชีพภาษาไทยผ่านที่แบบใช้เทคนิคอะไรของครูแอมมี่บ้างอะคะอืม
แทบจะทุกอย่างเลยค่ะอย่างการเรียงประโยคเนี้ยค่ะคุณเอมี่ก็จะมีทริค
อืม
อย่างคำว่าการดูดูอะค่ะดูดูตามที่คุณเอมี่บอกทุกอย่างเลย
อ๋อ
ใช่ใช้วิธีตัดช้อยอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็บริหารเวลาได้ดีอะเหมียวนั่งรอประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะก่อนหมดเวลา
อืม
ใช่
เวลาเหลือเวลาเหลือ
จริง ใช่เวลาเหลืออีก
จาก
เวลาเหลือ
สมัยก่อนทำข้อสอบไม่ทันแต่เดี๋ยวนี้คือเวลาเหลือชิว
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะเวลาเหลือแล้วลงมาคือรู้แล้วรู้แล้วอะค่ะว่าแบบผ่านแน่ๆวิชาภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอืม
ใช่
แล้วแบบพอวิชาจิตวิทยาพวกเออพวกนั้นน่ะเป็นยังไงบ้าง
เหมียวก็กลับมาดูในพวก mind map อะไรอย่างเงี้ยค่ะของครูแอมมี่แต่ว่าตัวนั้นน่ะเหมียวใช้เวลาแค่คืนเดียวในการดูเพราะว่าทำงานที่โรงเรียนหนัก
งานเราเยอะ
หนักอยู่พอสมควรแล้วก็ไม่ได้มีเวลาเลยช่วงนั้นนะคะ เนี่ยก็มาลงลุยเต็มที่ก็ช่วงนี้แหละค่ะช่วงที่กำลังใกล้จะเปิดสอบครูผู้ช่วย
อืม
ได้
แล้วถามนิดนึงเห็นบอกว่าไฟล์เสียงครูแอมมี่อ่ะแล้วก็ Mind Map เนี่ยมันเป็นตัวช่วยสรุปสำหรับคนที่ไม่มีเวลาอันเนี้ย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ยังไม่ได้เล่าให้ครูแอมมี่ฟังว่าสอบพนักงานราชการใช้ไฟล์เสียงครูแอมมี่ สอบผ่านนะคะสอบผ่านภาคกภาคขอก็คือเหมียวไปสอบบุคคลนะคะของสปสทซึ่ง ของครูแอมมี่คลาสของครูแอมมี่เนี่ยจะติวเฉพาะนักวิชาการซึ่งเหมียวลงบุคคล ตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าครูแอมมี่ก็ติวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ฟังตั้งแต่คลิปตั้งแต่ภาษาไทยมาแล้วเนาะภาษาไทยช่วยได้เยอะมาก คะแนนคะแนนน่าจะโอเคเลยค่ะเพราะว่าเหมียวไม่ถนัดคณิตศาสตร์ แทบไม่ได้เลยยังผ่านนะครูคิดดูหนูว่าคะแนนกันไอ้ภาษาไทยน่าจะผิดแค่8 ข้ออะ ที่มั่นใจเลยอะคิดคือแบบติ๊กเลยอะว่าถูกไหมถูกไหมอย่างเงี้ยค่ะ คือมั่นใจเลยอะว่าแบบแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยภาษาไทย
อืม
ใช่แล้วก็วิชากฎหมายก็เหมือนกันค่ะก็คือเหมียวก็จะใช้ไฟล์เสียงอย่างเดียวเลยของพี่เอมี่คือแบบ ฟังตลอดทุกเช้าตื่นตี 3เพื่อที่จะมานั่งอ่านพรบตัวใหญ่เสร็จแล้ว คืออ่านครบหมดเลยนะคะชุดหนึ่งปุ๊บแล้วก็ฟังไฟล์เสียงครูแอมมี่อย่างเดียว
อืม
เช้า ตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่สมองกำลังรับอะไรดีๆมากสำหรับเหมียว <laughs> บางคนเขาอาจจะแบบ อ่านก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยเหมียวบอกไม่ได้แล้ว <laughs> ก่อนนอนคือสติไม่ได้แล้วต้องนอน ต้องนอนอย่างเดียว
อืมคือมันแล้วแต่คนคือสมองของแต่ละคนอย่างที่ครูบอกเนาะเรียนรู้ตั้งสี่แบบใช่ป่ะแล้วเราก็แบบมีช่วงเวลาการเรียนรู้ของเราไม่เหมือนกันอีกของเหมียวอาจจะเป็นแบบว่าเหมียวถนัดตอนเช้าใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ ใช่
ไปเลยจัดเต็มนะคะคุณผู้ฟังคนฟังเนี่ยค่ะดูตัวเองนะคะไม่ต้องไปฟังใครดูตัวเองอ่ะเสร็จแล้วพอเหมียวได้ฟังไฟล์เสียงเห็นได้ข่าวว่าตอนเนี้ยเหมียวก็เป็นครูใช่ไหมเป็นครูธุรการแล้วก็งานยุ่งมากงานเยอะมากถูกไหมคะ ใช่พอเรางานเยอะเราพอเรามาทำเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะฟังไฟล์เสียงมันก็ช่วยประหยัดเวลาเราได้เยอะถูกไหม
ใช่ค่ะแล้วก็มันกระชับอะค่ะบางอย่างถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่า ถ้าเราไม่ได้ไปอ่านสำหรับคนที่ยังไม่เคยอ่านแล้วมาฟังไฟล์เสียง ก็เข้าใจเข้าใจเลยแหละค่ะแต่ว่าแค่อาจจะแบบไม่ลึกเข้าใจแบบไม่ลึกถ้าไปตีโจทย์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังแบบไม่ได้เต็มร้อยหมายความว่า
อืม
ยังไม่มั่นใจเต็มร้อยแต่ถ้าคนที่แบบไปลงไปอ่านก่อนแล้วมาฟังไฟล์เสียงคุยอีกรอบนึงหนูมั่นใจเลยว่าแบบ เขาจะต้องมั่นใจอะอย่างน้อย90%ขึ้นไป
อืมเพราะว่ามันจะสรุปเอาแบบเนื้อเนื้อเน้นเน้นเอาประเด็นมาออก
มาก มากค่ะครูใช่
นั้นน่ะ
ใช่
ใช่คือเหมือนกับว่าเป็นตัวช่วยเสริมสำหรับคนที่ไม่มีเวลาสอบจริง
ใช่ ใช่อย่างแบบบางอย่างที่ครูให้จำอย่างเงี้ย แบบครูจะพูดเลยว่ามาตราห้าอย่างเงี้ย คือมันต้องจำใช่พอเรารู้ที่มาที่ไปปุ๊บอะพอเรารู้อะมันก็จะจำได้ตลอดเลยคราวเนี้ยไม่ต้องไปฟังก็จำได้คือมันจะนึกออกขึ้นมาเองเลย หนูถึงบอกว่าตอนนั้นนะที่ไปสอบนะ
ๆอ๋อ
เสียงครูแอมมี่คือแบบ <laughs> กล้องกล้องอยู่ในหูแล้วก็แบบ กาลงไปโดยไม่รู้ตัวว่าแบบเฮ้ยข้อนี้ตอบอันนี้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
คือ
มันก็
ที่เขาบอกว่าเสียงครูแอมมี่ก้องนี่เรื่องจริงใช่ไหมเหมียว
สนุกดีเหมือนกันว่า จริงๆค่ะถ้าใครฟังนะแนะนำเลยค่ะว่าคนที่ชอบฟังเสียงแล้วแบบจำอะไรได้อะเดี๋ยวแนะนำว่าน่าจะเป็นแนวเดียวกันก็คือฟัง ฟังแบบฟังแล้วพูดตามด้วยบางทีอะค่ะ
นั่นแหละสายฟัง
พูดพูดตามไปด้วย <laughs> ใช่อ่านหนังสือนี่ดังมากคือแบบไม่ได้ใครมารบกวนไม่ได้เลยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวย้ำอยู่ตรงนั้นนะอีจุดนั้นนะ
<laughs> มันเป็นสไตล์เรามันเป็นสไตล์เรามันเป็นสายเราเป็นสายฟัง
ใช่
auditory เออ
<laughs>
แล้วเหมียวพูดถึงแบบการเรียนกับครูแอมมี่อะค่ะแบบ ครูแอมมี่เป็นครูที่แบบให้เนื้อหาครบไหมแล้วก็ใส่ใจนักเรียนไหมอืม
มากค่ะมากมากเลยยังคิดว่าถ้าสอบติดนะเหมียวจะแบบ คือมากอ่ะคือแต่ว่าใจก็ไม่อยากให้คนอื่นมาเยอะนะแบบอยากให้แบบน้องๆเข้าคลาสต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ <laughs> อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่ก็ดูแล้วสักวันหนึ่งคือแบบคนจะต้องเข้ามาเยอะมากแน่ๆเลยเพราะว่า ครูแบบใส่ใจมากอะค่ะมันคุ้มมากมากเลยอะบอกไงดีอะตอนที่เหมียวแบบจองอะจองคิวอะแบบอะไรเงี้ยแอดมินก็คือดีแบบดีอะคือช่วงนั้นก็ไม่มีเงินอะแต่แบบ จะเหลืออยู่เท่านั้นแล้วแต่คือแบบเอ้า ลองดูคือแบบพอลองปุ๊บมันคุ้ม <laughs> เอาเลยก็คือแบบถ้าใครแบบมาอะไรเงี้ยเหมียวจะ present ให้ตลอดว่าลองไปฟังดูก่อนไหมลองแบบลองไปฟังครูเขาดูนะเผื่อแบบชอบอะไรเงี้ยเผื่อสไตล์เดียวกันอะไรเงี้ยลองไปฟังดูแบบจนน้องอีกคนนึงบอกว่าพี่ครูเขาพูดรู้เรื่องมากเลยบอกใช่สอนรู้เรื่องมากๆถ้าแกฟังไม่รู้เรื่องครูไม่รู้พี่จะไม่รู้จะพูดยังไงนะ <laughs> คือแบบ สอนแบบละเอียดอะแบบละเอียดหมายความว่า เรื่องเนี้ยไม่ต้องไปโน้มมาทั้งตั้งแต่ว่าคำนามคืออะไรไม่ใช่แต่ว่าแบบเวมี่แบบบอกเทคนิค แล้วมันใช้ได้จริงอะ ใช่ใครที่ฟังแล้วหนูคิดว่าเขาน่าจะแบบมั่นใจขึ้นเยอะเลยถ้าใครที่เข้ามาติวอะ น่าจะมั่นใจขึ้นเยอะมาก
อืม อืมอืมอืม
เราได้เพื่อนจากคลาสนี้เยอะเยอะมากๆเลยค่ะแบบได้กำลังใจได้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้เราแบบฮึบ ฮึบกลับมาฮึบตลอดไม่เคยแบบทิ้งเลยอะ
แล้วเพื่อนในไลน์กลุ่มส่งการบ้านกันเยอะด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเราต้องส่งแข่งกันนะ
ขยัน
<laughs> เราต้องบอกว่าฉันก็อ่านนะอะไรอย่างงี้ให้รู้อะ
เออ
ให้รู้ไว้ว่าเออดีดีแล้วแบบช่วยกันอย่างเงี้ยแบบมันจะยิ่งพากันไปในจุดที่แบบ มุ่งหมายที่เราวางไว้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือเหมียวอยากจะบอกว่าเหมียวอะ ใช้ที่เราเข้าซูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมียวก็จะแคปแล้วเหมียวก็ปริ้นออกมาแล้วเหมียวก็แปะ แปะรูปแล้วก็จะเห็นเลยว่าเพื่อนคนนี้คนนี้จะแทบจะจำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าใครคือใครอะไรเงี้ย คือแบบเนี่ยนอกจากว่าคนที่เข้ามาใหม่ๆอ่ะเราจะยังแบบยังไม่เห็นเขาแบบ active ขึ้นมาอะไรเงี้ยถ้าเขา active ขึ้นมาเราก็จะรู้จักเขา ใช่เหมือนเป็นการทำความรู้จักกันมากขึ้นอะ
นี่ นี่คิดดูนะขนาดแบบว่าเราติวปีแรกเนาะของราคารับรอง่
ใช
ยังเข้มข้นขนาดนี้คือแบบ
ใช่
นี่มันอยู่ unlimited อ่ะคือมันคุ้มไม่ไหว
อืมมันคุ้มมากอะคือถ้าคนที่แบบสนใจอยากแบบอยากเป็นจริงๆอยากได้จริงๆนะเหมียวคิดว่าถ้าเข้าคอร์สเนี้ยยังไงก็ได้ คือถ้าคุณแบบพร้อมจริงๆแบบอยากจะเนี้ยถ้าคนที่พร้อมมันเหมียวอยากให้เข้าคอร์สเนี้ยแบบ มันคุ้มอะใช่มันคุ้มแล้วแบบถ้าแบบเราเข้าคลาสธรรมดาเลยบางทีบางคนอ่ะเขาเหมือนแบบ
รับรองผลใช่ไหม เออ
เข้ามาแล้วก็ลืมแล้วก็แบบไปทำอย่างอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยครูเมมี่แบบดึงดึงเข้ามาได้ตลอดอะ <laughs> หาเทคนิคแบบ เอ้ยเนี่ยมันมีเทคนิคนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำแบบให้เราแบบกระตุ้นความสนใจเราตัวเราเองอยู่แล้วทุกคนมีจุดหมายเดียวกันอยู่แล้วยิ่งแบบพอมาคุยเรื่องที่มันแบบ ไม่มั่นใจเหมือนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครูเอมมี่แบบมาแบบถามอย่างเงี้ย ถามปัญหาอย่างเงี้ยบางทีอ่ะ เออเคยไหมแบบใช่เลยมันเคย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมีปัญหาแบบหลายๆอย่างว่าเอ้ยเรื่องแบบการจำไม่ได้ทำยังไงถึงจำได้เหมือนก็ไปดูวิดีโอของเกมมี่อย่างเงี้ยค่ะเกมมี่ก็แบบบอกเทคนิคมาว่าวิธีการที่เราจะทำและจำข้อสอบได้แบบจำเนื้อหาได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด12ข้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็จำ ทำเอาไปใช้ได้แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ตอนเนี้ยก็ทำอยู่ <laughs> พยายามจะแบบ ทำให้รู้สึกว่าตัวเองมั่นใจตอนเนี้ยคือจากแต่ก่อนไม่มั่นใจเลยค่ะเพราะไม่เคยสอบไม่เคยรู้เลยว่าแบบจะต้องไปสอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอ เรารู้ตัวแล้วว่าเราจะต้องสอบภาคกเดี๋ยวเนี้ยแต่ก่อนเหมือนต้องมานั่งท่องใช่ไหมคะว่าภาคกมีวิชาอะไรบ้างอะไรเงี้ย จนตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าอ๋อมันมีแค่นี้เองเหรอจากแต่แบบตอนแรกคือแบบรู้สึกว่ามันเยอะอะเออ แบบเฮ้ยจะอ่านยังไงหมดทำยังไงทันอะไรอย่างเงี้ย พอเรามาวางแผน เราเห็นเลยอะว่าแบบ มันมีแค่นี้เองนะแกทำไมแกถึงแบบอะไรอย่างเงี้ยมันถึงก็แบบพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยมันมีแค่นี้เองอะ พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยภาษาไทยไปแล้ว ภาษา ภาษาอังกฤษไปแล้วอย่างเงี้ยข้าราชการที่ดีก็ไปแล้ววิชาเอกตัวเองก็ยังทบทวนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะมีพวกความรอบรู้วิชาเอกอะไรอย่างเงี้ยด้วย แบบเนี้ยของแมวเอกพละใช่ไหมคะเนี่ยบอลโลกมาแล้วอย่างเงี้ยหนูก็ต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยใครเป็นเจ้าภาพอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีความรอบรู้เรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็อันนี้ก็คือต้องทำกันบ้านเพิ่มเข้าไปอีกในส่วนนี้ แล้วก็เหมือนจะเหลือแค่ กฎหมายคู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
กดถูกแค่นั้นเอง
ใช่
แล้วก็เหลือคณิตแค่เนี้ยเล็กๆคณิต
ใช่คณิตก็ยังไม่ครบนะควรมีขึ้นเดี๋ยวจะไม่มั่นใจในส่วนของเรื่องปริมาตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกนั้น
โอเคโอเค
ได้จัดไปเดี๋ยวหาสูตรให้
ใช่
เออ ก็เห็นไหมบอกแล้วเดี๋ยวจะช่วยกันอีก
สูตรเนี่ยเหมียวก็จดตามที่ครูมี่บอกเลยนะแบบว่าทำใส่แผ่นพับลองดูเออเออเออพอมานั่งจับเป็นสูตรสูตรสูตรบางทีแทบไม่ต้องนึกสูตรเลยค่ะพอรู้ว่าอ๋อเราจะหาจำนวนคนที่จับมือกันอย่างเงี้ย
อืม
จับมือกันครบรอบวง พอเรานั่งนั่งแป๊บเดียวค่ะ2 วิออกเลยแบบเออเออเฮ้ย
เร็วดี
มันได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยยัง
โอเคโอเค
งงว่าได้แปลกๆนะแล้วก็ชมตัวเองเนี่ย บางทีเหมือนเราไม่ค่อยชมตัวเองเหมือนกลายเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองตอนแรกเป็นคนที่มั่นใจ พอเหมียวอะสอบไอ้ของสปสทแล้วเหมียวได้อันดับที่แบบไม่ดีใช่ไหมคะเขามาเรียกไม่ถึงแต่เราต้องดีใจว่าเรียกไม่ถึงอะดีแล้วเราต้องการเป็นครูอะไรอย่างนี้เออเหมียวก็เลยแบบเออดีแล้วนะแต่เราก็เหมือนเราได้ลองสนามได้ลองทำข้อสอบหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออคิดว่าเออดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบกลายเป็นคนเหมือนไม่ค่อยมั่นใจไปแล้ว แล้วคุณมี่ก็บอกว่าให้ชมตัวเองเวลาทำอะไรได้แล้วเนี่ยลองชมตัวเองดูเลย เทคนิคคือแบบล้นหลามมันไม่ใช่แค่การ มันไม่ใช่แค่ในข้อสอบจะบอกงี้ว่าครูแอมมี่ให้มานี่คือแบบ มันเป็นเทคนิคที่แบบเป็นชีวิตด้วยเป็นจิตใจเราด้วยอย่างเงี้ยที่ได้มา มันหลายอย่างมากแล้วก็ไม่ครูแอมมี่ไม่เคยให้เด็กกดดันตัวเอง ไม่เคยเลยแบบ พยายามสอนให้ว่า เออรู้จักแบบค่อยๆปรับเวลาตอนบางคนยังเหมือน ยังปรับไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยตอนแรกๆเดี๋ยวก็ยังเครียดๆนะคะแบบ จะทำยังไงดีจะได้อ่านเหมือนเพื่อนไหมจะอ่านทันเพื่อนไหมมีอยู่รอบนึงที่เหมียวอ่ะไม่ได้เข้าไปในคอร์สติวค่ะ คือแบบไม่สบายแล้วแบบ โอ๊ยคราวนั้นน่ะเครียดเลยคุณมี่แบบ มันจะทันไหมอะคนอื่นเขาไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยเราบอกอ้าวคนอื่นไปได้เราก็ต้องไปให้ถึงเขาให้ได้ให้ถึงปุ๊บแล้วเราก็ทำไปพร้อมกับเขา มันก็ทำได้ค่ะมันขึ้นอยู่กับความตั้งใจด้วยถ้าเขาตั้งใจนะหืมไปรุ่งเลยอะบางคนอะ บางคนอาจจะเก่ง เก่งมากเก่งมากเลยแต่ว่าขาดความมั่นใจก็มีค่ะ
อืม
อืม
จริงทุกอย่างอะอยู่ที่กำลังใจเนาะพอเรากำลังใจดีครูเชื่อว่าการอ่านหนังสืออะมันจะไปง่ายแล้วที่มีคนเขาบอกว่าเรียนกับครูแอมมี่อ่านหนังสือทุกวันแล้วมันมีความสุขไม่กดดัน
อืม
ใช่ไหม
เนี่ยเพิ่งรู้สึกก็คือวันที่อ่านวิปกครองปกติอ่านพวกกฎหมายนะเหมียวจะเครียดมากเลย อะไรมันคืออะไรเนี่ยฉันจะบ้าตายอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรความหมายคือความหมายมันดูยากไปหมดแต่พอเราอ่านแล้วเราก็แบบ ชมอะแค่ชมครั้งเดียวนะคะรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมมันติดอยู่ในหัวไปแล้วไอ้ที่เราเพิ่งอ่านไปอะมันเหมือนมันซึมซึมไปเรื่อยๆแบบ พอไปลองทำข้อสอบแบบ เต็ม50ข้อใช่ไหมคะตอนแรกเหมียวได้28ได้น้อยนะถือว่าน้อยสำหรับตัวเหมียวเองอะ แต่พอไปทำอะมันได้40น่าจะ43ค่ะถ้าจำไม่ผิด43คะแนนเหมียวก็บอกว่าโอเคก็ยังพลาดอยู่เพราะว่าเราเพิ่งอ่านไปรอบเดียวอะไรอย่างเงี้ยเหมียวก็ยังคิดอย่าง
ไม่เก่งแล้ว
<laughs> ผอถึงก็บอกว่าโหแกจะให้ได้เต็มหมดทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้เขาก็เหมือนแบบให้กำลังใจเราว่าแบบดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยสู้ๆผู้บริหารก็ดีค่ะคือแบบเห็นเราทำงานหนักแล้ว เขาก็รู้ว่าเราอยากแบบประสบความสำเร็จในส่วนนี้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะอะไรเรามีเป้าหมายอยู่แล้ว เขาก็ให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยค่ะ ดี ดีดีแบบคนรอบข้างดีแล้วก็โอเคแล้วค่ะคุณเอมี่
สรุปเลยทั้งหมดทั้งมวลที่มาเรียนคอร์สรับรองผลรอบนี้ถือว่าคุ้มไหม
แล้ว โหคุ้มมากมากๆค่ะ ตอนนี้ก็ยังแบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันดีใจได้ยังไงเวลาฉันเห็นหนังสือแล้วฉันรู้สึกว่ามันอยากจะอ่านตลอดเวลาบางทีไม่อยากทำอะไรเลยนะแบบอยากไปนั่งอ่านหนังสืออยากไปดูอยากไปฟังอะไรเงี้ยตอนเช้าอย่างเงี้ยตื่นมาถ้าเกิดแบบ กินเหมียวเพิ่งไปกินแป๊บทีนมาแล้วคุยพี่ <laughs> แล้วแบบก็แบบติดไปเลยพอติดปุ๊บอะเหมียวจะรู้สึกว่าฉันแบบสมองแบบรู้สึกโล่งแล้ว หนูก็จะเปิดไฟล์ทุกเช้า ถ้าไม่ได้ฟังไฟล์เสียงมันจะรู้สึกแบบเหมือนมันลืมทำอะไรไปอย่างหนึ่ง ในชีวิตประจำวัน <laughs> มันเหมือนแบบว่าบางทีแบบ มันแปลกๆแบบแต่งหน้าอยู่อย่างเงี้ยเหมียวก็ฟังเปิดฟังไปเรื่อย
เออ
ถ้าแบบพอฟังไฟล์เสียงพี่เอมมี่เสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะเหมียวก็จะไปบางทีก็ไปดูข่าวสลับ แต่ข่าวอะเหมียวจะไม่ค่อยดูเท่าไหร่เดี๋ยวเนี้ยคือมันเป็นข่าวที่แบบเชิงลบเยอะ
อืม ใช่ใช่
แล้วปวดหัวเหมียวเลยไม่อยากดูเลย
พี่แอมมี่ก็บอกว่าไม่ให้ดูข่าวเชิงลบเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเหมียวก็ไม่ดูเลย
ได้ ต้องก็ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเหมียวมากๆนะคะรู้สึกว่า
อืม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเป็นการแชร์ประสบการณ์ที่ดีมากแล้วก็ทำให้คนที่เขาจะสอบเขาเห็นภาพรวมเห็นแนวทางเนาะโอเคขอบคุณ
อ่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ